สมัครสินเชื่อ เค ที ซี Proud ไม่ต้องไปที่สาขาธนาคาร สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keng KK กับผมเก่งนะครับครับตอนนี้ช่อง YouTube ของเรานะครับก็จะมี Facebook Fanpage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจะชื่อว่า Keng KK เหมือนกันเลยครับยังไงอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันนะครับครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากติดต่อสอบถามหรือว่าพูดคุยก็สามารถแอด line Official มาได้นะครับก็คือจะชื่อว่า Keng KK เหมือนกันเลยครับแต่อย่าลืมตัวแอดข้างหน้านะครับครับสำหรับสินเชื่อนะครับที่ผมจะรีวิวในวันนี้นะครับจะเป็นสินเชื่อของบริษัทในเครือธนาคารกรุงไทยนะครับโดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะมีชื่อว่าบัตรกดเงินสด เค ที ซี Proud ครับ โดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะอยู่ในรูปแบบของบัตรกดเงินสดนะครับที่ทางเรานะครับไม่จำเป็นนะครับที่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือว่าบุคคลในการค้ำประกันก็สามารถยื่นเรื่องสมัครตัวบัตรกดเงินสดตัวนี้ได้นะครับในส่วนของวงเงินอนุมัตินะครับทางเราสามารถได้รับวงเงินอนุมัติสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ห้าเท่าของรายรับเรานะครับในส่วนของระยะเวลาในการผ่อนชำระนะครับทางเราสามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุดเนี่ยอยู่ที่สามสิบหกเดือนเลยนะครับ สำหรับอัตราดอกเบี้ยนะครับของตัวบัตรกดเงินสดตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าเรานะครับมีการกดเงินมาใช้เนี่ยอยู่ที่วงเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วขอผ่อนชำระเนี่ยอยู่ที่สองเดือนนะครับค่างวดนะครับที่เราจะต้องส่งในแต่ละเดือนเนี่ยก็จะตกอยู่เดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับในส่วนของช่องทางการสมัครนะครับของตัวบัตรตัวนี้นะครับทางเราสามารถสมัครผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้นะครับเดี๋ยวยังไงนะครับผมจะทิ้งลิงก์สมัครเนี่ยเอาไว้ข้างใต้คลิปนี้นะครับก็ให้ทางเพื่อนๆนะครับกดคลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับ หลังจากที่เรากดคลิกเข้าไปที่ลิงก์แล้วนะครับหน้าจอมือถือเราเนี่ยก็จะขึ้นประมาณนี้เลยนะครับก็จะเป็นใบสมัครออนไลน์นะครับของตัวบัตรกดเงินสด เค ที ซี Proud ตัวนี้นะครับก็ให้เรานะครับกรอกข้อมูลต่างๆให้ครบถ้วนนะครับช่องแรกจะเป็นชื่อนะครับ นามสกุลนะครับ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับ อีเมลนะครับ แล้วก็รายได้ต่อเดือนนะครับใส่เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ติ๊กตรงนี้นะครับแล้วก็กดส่งข้อมูลได้เลยนะครับเพียงเท่านี้นะครับก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับในการสมัครออนไลน์ของตัวบัตรกดเงินสด เค ที ซี Proud นะครับ หลังจากที่ทางเรานะครับทำการสมัครเสร็จสิ้นประมาณ สองถึงสาม วันทำการนะครับก็จะมีทางเจ้าหน้าที่นะครับติดต่อมายังเราเพื่อเดินเรื่องทำบัตรกดเงินสดตัวนี้ให้กับทางเรานะครับโดยที่ทางเรานะครับไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องเดินทางไปที่สาขาธนาคารนะครับโดยจะมีนะครับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมาจัดเก็บเอกสารของเรานะครับถึงหน้าบ้านเราเลยนะครับก็ค่อนข้างสะดวกเลยนะครับในการสมัครของตัวบัตรกดเงินสดตัวนี้นะครับ ในส่วนของคุณสมบัตินะครับของผู้ที่สามารถยื่นเรื่องสมัครตัวบัตรกดเงินสดตัวนี้ได้นะครับก็จะตามนี้เลยนะครับข้อแรกเลยนะครับจะต้องมีอายุเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบ จนถึง หกสิบห้า ปีครับข้อที่สองนะครับจะต้องมีรายได้เนี่ยตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปนะครับข้อที่สามนะครับทางเรานะครับจะต้องมีอายุงานเนี่ยมากกว่า สี่ เดือนนะครับถึงจะสามารถยื่นเรื่องสมัครตัวบัตรกดเงินสดตัวนี้ได้นะครับ สำหรับเอกสารนะครับที่เราจะต้องเตรียมเพื่อใช้ในการสมัครตัวบัตรกดเงินสดตัวนี้นะครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นสำเนาบัตรประชาชน ตัวที่สองนะครับจะเป็นสำเนาทะเบียนบ้าน ตัวที่สามนะครับจะเป็นสลิปเงินเดือน หรือว่าหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับ และตัวที่สี่ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นหน้าบุ๊กแบงก์บัญชีธนาคารนะครับ โดยภาพรวมนะครับตัวสินเชื่อตัวนี้ก็จะมีจุดเด่นอยู่หลายจุดเลยนะครับ จุดแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของช่องทางการสมัครนะครับ ทางเรานะครับสามารถสมัครผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้นะครับ โดยที่ทางเรานะครับไม่จำเป็นนะครับที่ต้องเดินทางไปที่สาขาธนาคาร ก็สามารถสมัครตัวบัตรกดเงินสดตัวนี้ได้นะครับ โดยจะมีทางเจ้าหน้าที่นะครับมาจัดเก็บเอกสารเนี่ยถึงที่หน้าบ้านเราเลยนะครับ ก็ค่อนข้างสะดวกเลยนะครับในการสมัครตัวบัตรกดเงินสดตัวนี้นะครับครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับได้ลองสมัครตัวบัตรกดเงินสดตัวนี้แล้วนะครับได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับ ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทางเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ผมรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ